มหาลัยไงเล่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
มหาลัยไงเล่า
มหาลัยไงเล่า รายการนี้เราจะมาทำอะไรกันคะพี่ตัง
รายการนี้นะคะเราเนี่ยจะมารวบรวมแล้วก็ตอบคำถามค่ะสำหรับน้องๆนะคะหนูๆหรือว่าเพื่อนในมหาลัยเราจะมาคุยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องเพื่อนกันค่ะโบนัส
อ๋อเรื่องเพื่อนนี่เป็นหนูว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะพี่ตังเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามาในสังคมใหม่จากรั้วเเล็กๆมัธยมนะคะมาในรั้วมหาลัยเนี่ยก็ต้องเจอเพื่อนใหม่ๆตื่นเต้นไหมคะพี่ตังตอนที่จะเข้ามาเนี่ย
อืม ตื่นเต้นมากตังบอกเลยว่าเรื่องเพื่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบตังแบบแอบซีเรียสนิดนึงตอนที่เข้ามหาลัยมาแรกๆเพราะว่ามีความกลัวว่าเราจะมีเพื่อนไหมเราจะได้แบบเจอเพื่อนใหม่ๆไหมอืมงั้นวันนี้เนี่ยเราจะมารวบรวมนะคะการตอบคำถามตึ้งหนึ่งซึ่งเป็นคำถามเนี่ยจากทั้งทีมงานรุ่นน้องม
อืม
.หก นะคะและที่สำคัญเนี่ยเป็นความรู้ใหม่ๆหรือว่าเป็นประสบการณ์โดยตรงจากพวกเราพี่ๆมหาลัยเลย
อืม วันนี้พวกเราสองคนก็จะมาแชร์กันนะคะว่าในมุมมองแล้วก็ในประสบการณ์ของเราเนี่ยเรามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนถูกไหมคะพี่ตัง
อืม ได้เลยอุ๊ยแต่ว่าตังเนี่ยขอพูดกติกาก่อนวันนี้เราไม่ได้มาตอบคำถามอย่างเดียวนะพี่โบนัสเราจะมาตอบคำว่าจริงหรือมั่วโดยการมีการชูไม้ขึ้นมาด้วยนะคะแบบนี้เดี๋ยวตังเนี่ยจะเป็นคนถามคำถามโบนัสเอง
อืม โอเคค่ะ
โอเคไหมแล้วก็เดี๋ยวพวกเราเนี่ยมาชูไม้กันว่าข้อเนี่ยมันจริงหรือมั่ว
อา ตื่นเต้นตื่นเต้นงั้นเรา
ใช่แล้วเราก็จะมาเดี๋ยวเราจะมาเล่าประสบการณ์กันด้วยอืม
โอเค
โอเคปะ
โอเคงั้นเรามาที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าพี่ตัง
โอเค งั้นเราไปคำถามแรกกันเลยเนาะคำถามแรกนะคะ จริงหรือมั่วนะคะที่เพื่อนมหาลัยของเราเนี่ยจะอยู่กับเราตลอดไป
สามสองหนึ่ง
จริงนะคะ
มั่วค่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมพี่ตังตอบจริงคะอยากรู้จังเลย
เฮ้ยอ่ะเอาประสบการณ์ของตังก่อนเนาะส่วนตัวตังเนี่ยที่ตังคิดว่ามันจริงเนี่ยเพราะว่าตังเนี่ยเจอสังคมในมหาลัยที่ค่อนข้างที่จะว่าแบบว่าน่ารักกับตังมากๆตังเลยรู้สึกว่าถ้าตังสามารถที่จะคีปความสัมพันธ์ตรงเนี้ยให้ไปอยู่ในอนาคตได้จนถึงขั้นทำงานแต่งงานมีลูกอะไรแบบนี้เราก็จะน่าจะได้คนในสังคมน่ารักน่ารักกับเราในอนาคต
อืม
แต่พี่โบตอบมั่ว
อืม เออทำไมถึงตอบมั่วใช่ไหม
อืม
เพราะว่าอะไร เพราะว่าอ่าด้วยไลฟ์สไตล์ของโบเองนะคะที่ค่อนข้างที่จะทำงานซะส่วนใหญ่ อย่างเช่นมีเจ็ดวันเนี่ยโบไปทำงานแล้วสี่วัน ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ไป
อืม
hang out หรือว่า make friend กับเพื่อนในมหาลัยเท่าไหร่ค่ะอืมมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อื ม ส่วนมากทำงานเนาะ
ใช
อื่ม แล้วพี่โบคิดว่าอนาคตเนี่ยพี่โบจะได้เพื่อนแท้จากมหาลัยไหมอะถ้าสมมติตอนนี้เป็นเพื่อนเราแบบขี่ไปในอนาคต
อันคำถามนี้น่าสนใจนะ ถ้างั้นเราไปคำถามต่อไปเลยไหม
อืม <laughs> โอเคงั้นไปคำถามต่อไปเลยคำถามที่สองนะคะจริงหรือมั่วนะคะที่เพื่อนในมหาลัยของเราในตอนเนี้ยจะเป็นเพื่อนแท้
สามสองหนึ่ง
แต่ตอบสองอันเลยได้ไหมอะ
เอออยากตอบสองอันเหมือนกันเนาะอะทำ
โอเค เอางั้นตอบสองอัน
เออทำไมพี่ตังถึงอยากตอบสองอันอะ
เพราะว่า ส่วนตัวตังอะจากประสบการณ์ตังรู้สึกว่ามหาลัยมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันสั้นมากๆเลยอะหนึ่งปีถึงสี่ปีแต่พอมันเป็นคำว่าเพื่อนแท้สำหรับตังคือมันอาจจะต้องมีการใช้เวลาในการแบบศึกษาดูใจอืมแล้วตังรู้สึกว่าถ้าจะเป็นเพื่อนแท้อาจจะต้องแบบคีปความสัมพันธ์นานๆหน่อยเพื่อให้แบบความจริงใจของเราอ่ะมันยังคงอยู่เขาเรียกว่าไงอ่ะ
อืม
สบายใจกับคนนั้นนานๆมันถึงจะกลายเป็นเพื่อนแท้อะไรแบบนี้
อื ม เออก็ขึ้นอยู่กับความหมายของเพื่อนแท้ที่เราให้ด้วยเนาะ
อืม อืม
อย่างถ้าเป็นเพื่อนแท้ในความหมายของโบใช่ไหมคะ ถ้าโบคิดว่าเพื่อนแท้เนี่ยจะต้องไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลา จะต้องทำอันนู้นเหมือนกันชอบในทุกๆอย่างเหมือนกันสำหรับโบเนี่ยโบให้ว่ามั่วค่ะ
อืม
เพราะว่าอะไรเพื่อนเนี่ยไม่ต้องเป็นต้องมีความชอบเหมือนกัน เราสามารถมีความชอบที่ต่างกันได้
อืม
แต่แค่เรารู้สึกสบายใจ อันนี้คือ keyword สำคัญ
อืม
ก็เลยคิดว่าทั้งจริงและมั่ว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็คือเพื่อนแท้เนี่ยต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งเลยเนาะพี่ตังถึงเราจะพิสูจน์ได้ว่าคนเนี้ยคือเพื่อนแท้
ใช่ค่ะ ใช่
คำตอบนี้ก็เลยทั้งจริงและมั่วนั่นเองค่ะ
ใช่แต่พวกเราก็ขอให้ทุกคนเนี่ยได้เจอเพื่อนแท้ในมหาลัยนะคะทุกคนถ้าใครเจอแล้วเนี่ยก็แบบดีใจด้วยมากๆเลยนะแล้วก็อยากให้รักษาความสัมพันธ์ตรงเนี้ยไว้นานๆเลยนะคะโอเคงั้นเราไปคำถามต่อไปกันเลย
เออ ไปกันเลย
คำถามต่อไปจริงหรือมั่วที่เพื่อนกลุ่มใหญ่เนี่ยจะสนุกกว่ากลุ่มเล็ก
เฮ้ยสามสองหนึ่ง
มั่
มั่วเหมือนกันค่ะ
ว เฮ้ย
เฮ้ย
วันนี้เราตอบตรงกันนะ
อ่ะข้อนี้เราตอบตรงกันเนาะพี่ตัง
โอเค
อ่ะงั้นเดี๋ยวโบตอบก่อนเนาะว่าทำไมถึงโบตอบว่ามั่ว
อ่ะ
ต้องบอกก่อนตรงนี้นะคะด้วยลักษณะภายนอกของดิฉันนะคะถึงแม้ว่าจะดูเป็น extrovert extrovert นะคะ
extrovert เหรอคะ
แต่จริงๆแล้วโบเป็น introvert ค่ะเป็นคนพูดน้อยพลังงานน้อยค่ะพี่ตังเพราะฉะนั้น
จริงไหมเนี่ย
เวลาที่โบไปอยู่กับคนในกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยโบรู้สึกโบจะห่อเหี่ยวโบจะไม่ค่อยมีแรง
เหี่ยว
แล้วโบจะไม่ค่อยสนุกนะคะถึงแม้ว่าเพื่อนส่วนใหญ่จะสนุก
อืม จะสนุก
<laughs> จะสนุกเออโบก็เลยรู้สึกว่าเพื่อนกลุ่มเล็กเนี่ยแหละเหมาะสำหรับโบ
อืม
เออกระทัดรัดคับแคบดีนะคะสำหรับโบก็เลยรู้สึกว่าเพื่อนกลุ่มเล็กก็สนุกได้เหมือนกัน
อืมของตังนะตังก็ตอบมั่วเหมือนกันนะคะเพราะว่า ชีวิตประจำวันของตังเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียนทำงานเรียนทำงานไม่ค่อยได้เจอเพื่อนมากอะไรแบบนี้ทำให้เพื่อนในชีวิตของตังเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะมีสักเท่าไหร่แต่ว่ามีแล้วเจอกันนานๆทีก็ยังสนุกเหมือนเดิมมันไม่เกี่ยวเลยนะว่าแบบจะเป็นเพื่อนกลุ่มเล็กหรือกลุ่มใหญ่อะอืมเนี่ยเรานั่งสองคนตอนเนี้ยเราก็ยังคุยกันสนุกอยู่เลย
อืม ถูกค่ะพี่ตังเขาเรียกว่าอะไรนะเน้น
จริงไหม เน้น
คุณภาพไม่เน้นปริมาณนั่นเองค่ะพี่ตัง
แปลว่าตอนนี้เราเน้นคุณภาพกันอยู่ถูกไหม
ถูกค่ะมีทั้งทีก็มีให้มันดีๆไปดีกว่าเนาะ
อื ม ใช่
เฮ้ยชอบชอบชอบคำถามต่อไปค่ะพี่ตัง
อ่ะมาคำถามนี้นะมันจะไม่ใช่จริงหรือมั่วเพราะอันเนี้ยทีมเห็นทีมงานแอบฝากถามมาว่า
จริงเหรอ
อยากให้เราสองคนเนี่ยเป็นเลือกสายเพื่อนสายเพื่อนในมหาลัยมีสายชิล
อืม
สายกินสายเนิร์ดนะคะแล้วก็สายเที่ยวค่ะพี่โบ
หุยน่าสนใจทั้งสี่สายเนี่ยเหมือนเราเหมาไปแล้วเนาะแต่ถ้าให้เลือก
เอาเหมาสี่สายเลยเหรอ
อะแต่ถ้าต้องเลือกใช่ไหม
อ่ะเลือก
โบขอเลือกเป็น สายชิลแล้วกันนะคะเพราะว่าส่วนตัวโบเองเนี่ยโบมองว่าตัวเองเป็นคนที่เนิร์ดมากๆอยู่แล้วคือเวลาทำงานอะไรเนี่ยคือจริงจังมากเครียดมากเพราะฉะนั้นถ้ามีเพื่อนเครียดอีกนะคะก็คงจะ
อืม อืม
ระเบิดเลยหัวฉันนะคะเพราะฉะนั้นอยากมีเพื่อนที่แบบชิลๆเป็นกันเองสบายๆไม่ต้องเครียดตลอดเวลา
อื ม
แล้วพี่ตังล่ะเลือกอะไร
ถ้าให้ตังเลือกนะทุกคน อืมตังจะเลือกใส่เนิร์ด
อืม
ใช่เพราะว่าตังชอบทำงานไงตังชอบทำงานตังชอบทำงานกลุ่มตังรู้สึกว่าถ้ามีเพื่อนแบบมาช่วย support การทำงานหรือว่าแบบมามาตั้งใจเรียนด้วยกันอ่ะเออน่าจะดีแบบว่าโบโบข้อนี้ทำไงอ่ะเออืโบโบขอดูอันนี้หน่อยสิอย่างเงี้ย
อืม อ ม อ่า ช่วยกันทำงานว่างั้นเถอะ
ใช่เราต้องจับมือไว้เราไปด้วยกัน
ไปด้วยกันนะจริงนะทุกคนในรั้วมหาลัยเนี่ยการทำงานกลุ่มเนี่ยมีเยอะมากนะคะทุกคน
เกือบทุกวิชาบอกเลย
เออนั่นก็จริง
เพราะฉะนั้นเพื่อนเพื่อนก็สำคัญมากๆนะคะกับการทำงานเนาะกับการเรียนรู้อืม
อืมเออไปคำถามถัดไปเลยไหมพูดถึงเรื่องทำงานแล้วเนี่ย
<laughs> เริ่มเครียดเนาะพอพูดทำงาน
เริ่มเครียด ไม่เครียดไม่เครียดวันนี้เราจะ energy boost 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 boost
ไม่ เครียด อ่ะ มาคำถามต่อไปนะคำถามนี้อยากจะตอบเองเพราะอยากจะตอบเอง จริงหรือไม่นะคะที่เพื่อนในมหาลัยของเราเนี่ยคือครอบครัวที่เราเลือกเอง
เฮ้ย งั้นเรามาตอบกันเลยไหมสามสองหนึ่ง
จริง
จริงเหมือนกันค่ะเฮ้ย
จริง
เอาพี่ตังชูผิดได้ไงเนี่ย อ่ะจริงนั่นเอ
มันจริงนะทุกคนมันจริง
ง เฮ้ยทำไมถึงจริงรู้เปล่าเพราะว่าอะไร
อะอยากรู้มา
เพราะว่าครอบครัวเนี่ยก็เหมือนสิ่งที่เราเลือก อะถึงแม้ในชีวิตจริงอะเราจะเลือกไม่ได้แต่เราเลือกเข้าไปอยู่ได้ก็เหมือนสังคมนะคะถ้าเราอยากอยู่ในสังคมแบบไหนเนี่ย
ก็ต้องเลือกแบบนั้นถูกไหม
ใช่อย่างเช่นอะโบไปอยู่ในสังคมที่เขาพากันเรียนแน่นอนว่าเพื่อนก็ต้องพากันเรียนแต่ถ้าโบไปอยู่ในสังคมที่พากันเที่ยวพากันอะไรก็ไม่รู้โบก็คงเป็นอย่างนั้นอืมแล้วพี่ตังล่ะ
อืม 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 ของตังก็ตอบจริงเหมือนกันนะคะเพราะว่าตังเนี่ยโดนสอนคำนี้คำอะไรโบนัส คบคบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาคนเคยได้ยินไหมเนี่ย
อ่าเคยได้ยินแต่โบราณมากเลยอะคำเนี้ยพี่ตัง
โบราณได้ไงอ๋อแต่ก็โดนสอนมาตั้งแต่เด็กมันก็คงโบราณจริงโอเคคือ
เออ
ตังอ่ะโดนสอนคำนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วตังอ่ะรู้สึกว่ามนุษย์ทุกคนอ่ะจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีหรือไม่ดีอยู่แล้วอย่างเช่นพวกสารเสพติดเราก็รู้มาตั้งแต่เด็กแล้วอะว่ามันคือสิ่งที่ไม่ดีนะแต่ก็ถ้าเกิดเราเลือกที่จะไปทำมันอะแปลว่าเราก็เลือกสิ่งที่ไม่ดีให้กับร่างกายหรือให้ให้กับตัวเองถูกไหมตังว่าอันเนี้ยมันก็แบบ
อืม
relate กับเรื่องเพื่อนได้เหมือนกัน เราสามารถที่จะเลือกเพื่อนที่ดีให้กับตัวของเราได้
อืม
หรือว่าเราสามารถที่จะมีสิทธิ์ที่จะตัดเพื่อนที่ไม่ดีเหมือนกัน
อืม
อืมตังก็เลยรู้สึกว่ามันคือสังคมที่เราเลือกอะมันคือครอบครัวที่เราเลือกแล้วว่าเราจะอยู่ด้วยกับเขาอะ
อืม เออ
อืม
แล้วก็น้องๆหนูๆคนไหนนะคะที่กำลังจะเข้ามหาลัยเนี่ยพี่ๆก็อยากจะบอกเลยนะคะว่าการเลือกสังคมแล้วก็เลือกเพื่อนเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะ
สุดๆเลยค่ะ
ถ้าเรารู้สึกว่าอันไหนมันไม่ใช่ให้ออกมาอันไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ดีเนี่ยก็บอกเลยว่าให้เชื่อเซนส์ตัวเองแล้วก็ออกมาก่อนที่มันจะสายเกินไปค่ะทุกคน
อืม ถูกต้องเลยค่ะมา
โอ้ย จุกๆเนาะแต่ละคำถามเนี่ยพี่ตัง
จุกมากเลยอ่ะมันเป็นประสบการณ์โดยตรงใช่ไหมโบนัสมัน่ก็เลยแบบ
ใช เพราะเราเนี่ยก็เริ่มแก่กันแล้วถูกไหมพี่ตัง
ก็ไม่แก่มากยังได้อยู
อืมยังได้อยู่เอามาคำถามถัดไปค่ะพี่ตัง
่ ยังได้อยู่อ่ะมาคำถามต่อไปนะคะทุกคน จริงหรือไม่
จริงหรือมั่ว
อ๋อจริงหรือมั่วนะคะที่เราสามารถเป็นเพื่อนสนิทกับเพื่อนต่างคณะได้
เฮ้ยสามสองหนึ่ง
จริง
จริงจริงจริงเหมือนกันค่ะ เฮ้ยทำไมพี่ตังตอบจริง
วิตังว่าคำตอบโบอาจจะคล้ายๆตังอันนี้เพราะประสบการณ์อาจจะต้องคล้ายๆกันแน่เลย
เอ้ ย เออ
อ่ะมาของตังก่อนที่ตังตอบจริงนะตังอ่ะมีเพื่อนต่างคณะอย่างส่วนตัวตังอ่ะเรียนนิเทศใช่ไหมแต่เพื่อนตังอ่ะเรียนบริหารแล้วเป็นบริหารเกี่ยวกับการเงินคือมันคนละสายกันเลยเนาะมันมันดูแบบไม่เข้ากันอ่ะมันดูอย่างเงี้ยดูสวนทางกันอย่างเงี้ยอืมแต่ตังรู้สึกว่าคำว่าสนิทอ่ะมันคือเหมือนแบบสนิทใจอยู่ด้วยแล้วสบายใจ
เออเออ อืม
มันไม่จำเป็นว่าเราต้องชอบอะไรเหมือนกันทุกอย่าง แล้วก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้อง เขาเรียกว่าไง มีความสนใจคล้ายกันมาก แต่แค่เราอยู่กับคนนั้นพูดคุยกับเขา มีความสบายใจ อยู่ด้วยแล้วมันเป็น comfort zone อะตังรู้สึกว่าอันเนี้ยมันก็สามารถเกิดความสนิทได้
เออนั่นก็จริงเนาะพี่ตัง เพราะอย่างส่วนตัวโบเองเนี่ยโบก็มีเพื่อนสนิทที่อยู่เอ่อสาขาฟิล์มอ่า
อืม ภาพยนตร์เหรอ
ใช่
อุ้ย
คืออย่างนี้นะน้องๆพี่ต้องบอกว่าโอกาสที่เราจะได้ไปเจอเพื่อนต่างคณะเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เนาะพี่ตังเพราะว่า
อืม มันเกิดขึ้นได้
มันจะมีวิชาที่เราต้องไปเรียนรวมกับเพื่อนต่างคณะต่างสาขา
อืม
ก็มีโอกาสได้ไปเจอเพื่อนใหม่ๆหรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะได้ไปเจอเพื่อนตามที่ทำงาน
ใช
อย่างเพื่อนคนเนี้ยโบไม่ได้เจอในมอนะคะโบเจอที่
่ ไปเจอที่ไหนอะ
กองถ่ายนอกค่ะ บังเอิญมาก
จริงปะ
คุยไปคุยมาเอ้าเป็นคนที่ มอเดียวกัน
คณะ
คณะเดียวกันเออคืองงเลยว่าไปเจอมาได้ยังไง
แล้วก็คือออกไปทำงานออกไปทำงานนอกพอเจอกันแล้วก็แบบพอรู้ว่าเรียนที่เดียวกันแล้วก็แบบสนิทกันมาจนถึงทุกวันนี้เลยเหรอ
ใช่คือมันเริ่มจากการคุยถูกคอก่อน
อืม
อะ energy มันเท่ากันแหละทีนี้คุยถูกคอมีเรื่องที่คุยได้เหมือนกัน
อืม
ตามมาด้วยความสบายใจเออคุยกับคนนี้รู้สึกสบายใจชอบคุยรู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วเป็นที่ comfort zone ของเราอะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
เพื่อนสนิทเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแบบเป็นคนในสาขาหรือคนที่เราเห็นหน้าเห็นตากันบ่อยๆไม่จำเป็นเลยค่ะทุกคน
อืม
มันสามารถเกิดขึ้นได้
มันจริงนะทุกคนและคือเราสามารถแบบอ่ะต่างอยากจะแชร์ทริคนิดนึงถ้าอย่างของมหาลัยเราเนาะมันก็จะมีวิชาที่ต้องเรียนรวมพวก RSU อย่างนี้ถ้าทุกคนนะอยากหาเพื่อนเนี่ยวิชาพวก RSU พวกเนี้ยบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆเพราะอย่างตังเนี่ยก็ได้เพื่อนจากคณะวิศวะคณะพยาบาลคณะแพทย์นะคะศิลปศาสตร์เนี่ยจากวิชาพวกเนี้ยเยอะมากๆเลยอืมโอกาสสนิทก็แบบเยอะมากเหมือนกัน
อือ เพราะว่าเพราะฉะนั้นนะคะน้องๆคนไหนที่กำลังจะเข้ามหาลัยนะคะก็อยากจะแนะนำว่าให้ประสบไปหาประสบการณ์ข้างนอกเยอะๆไปเจอกับผู้คนเยอะๆเด็กอินตรงเด็กอินเตอร์เนี่ยไปตีสนิทให้หมดนะคะได้ฝึกภาษาด้วยแหละ
อืม อืม Hello how are you อย่างนี้เลยใช่ปะ
อ่าอาจจะไม่ใช่แบบนี้ค่ะพี่ตัง
<laughs> บอจะบอกว่าภาษาอังกฤษต่างแย่ใช่ไหม
<laughs> อันนี้เพราะฉะนั้นไงเราถึงต้องต้องไปฝึกต้องไปหาเพื่อนอินเตอร์
โอเค ต้อง communication เขาเยอะๆ ถูกปะอืมอืมอืม
อย่าอย่าอย่าโอ้ยคำถามถัดไปถัดไป
เอามาคำถามถัดไปนะคะพี่โบ จริงหรือมั่วนะคะที่ เด็กสังคมเด็กมอเอกชนเนี่ยชอบเหยียดกัน
ว้ายคำถามนี้แรงมากนะคะพี่ตังเพราะว่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ยังมีอยู่
ไม่กล้าตอบอ่ะ
มาแต่เราก็ต้องตอบนะคะสามสองหนึ่ง
จริง
จริงและมั่วค่ะ
อุ้ยเราตอบเหมือนกัน
เอาตอบเหมือนกันเนาะ
ตังก็ตอบสองอันนี่ไงจริงแล้วมั่วเหมือนกัน
เฮ้ยทำไมพี่ตังตอบสองอันล่ะคะอยากรู้จัง
โอ้ย มันละเอียดอ่อนอะตังรู้สึกว่าพอมันเป็นเรื่องของพวกอย่างเงี้ยมันคือเรื่องประสบการณ์โดยตรงและที่สำคัญเนี่ยพอมันใช้คำว่ามมหาลัยเอกชนอย่างเงี้ยตังรู้สึกว่าการกระทำแบบนี้มันไม่สามารถที่จะมาให้ค่ากับสถาบันได้เขาเขาเรียกว่ายังไง
เหมารวมไม่ได้ใช่ไหม
อ่ามันเหมารวมไม่ได้อะมันอยู่ที่แบบนิสัยส่วนตัวของบุคคลมันอยู่ที่การกระทำของเขาแล้วก็อยู่ที่ความคิดของคนคนนั้นอืมมันไม่สามารถที่จะไปตีว่าอ๋อพอเธอเรียนที่นี่แล้วเธอทำแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าที่นี่สอนเธอไม่ใช่
อืม
มันอยู่ที่แบบนิสัยเขาล้วนๆเลยอ่ะแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นนะเหมือนเราเรียนที่นี่เหมือนกันใช่ไหมแต่ทำไมเราถึงไม่ทำ
อืม อืม
ถูกปะอืมเรื่องแบบเนี้ยมันเหมารวมไม่ได้
เออจริงนะพี่ตังโบรู้สึกว่าเรื่องพวกเนี้ยมันมีทุกที่อ่ะคือไปที่ไหนมันก็มีทั้งคนชอบเราแล้วก็คนไม่ชอบเรา
อืม
เราคิดว่ามันไม่สามารถเหมารวมได้เนาะแต่ว่าเราอะเลือกได้นะที่จะอยู่ในสังคมแบบไหน
อื ม อืม
อย่างตัวโบเองอะโบอยู่ที่นี่นะคะมอรังสิตก็เป็นมอเอกชนนะแต่โบก็ยังไม่เคยเจอเพื่อนที่แบบมาเหยียดเลยรู้สึกว่าเพื่อนส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะ nice มากๆเพราะฉะนั้นโบคิดว่าก็มีทั้งจริงและไม่จริงแหละแต่มันก็มีอยู่บ้างนะคะที่มีคนบอกมาว่าเฮ้ยมีคนมาเหยียดเรื่องเสื้อผ้าว่าเราใส่เสื้อผ้าซ้ำ
อุ้ย จริงวะเนี่ย
มี
เรื่องเสื้อผ้าซ้ำเนี่ยนะ
แต่ว่า
My God
คงไม่ใช่กับเพื่อนโบนะคะโบใส่ซ้ำทั้งอาทิตย์เพื่อนก็ยังไม่ทักเลย อาจจะชินแล้ว
โอเคหลังจากเนี้ยเดี๋ยวตังจะทัก
เฮ้ย
ตังจะเป็นคนนั้นเองที่ทักโบโบใส่เสื้อผ้าซ้ำ
โอ้ยพี่ดีนะพี่ตังนี่
เป็นไง
โอเคงั้นเราไปคำถามถัดไปเลยครับพี่ตัง
เอ้ยคำถามถัดไปเหรอคำถามถัดไปมาพร้อมจริงหรือมั่วนะคะที่เพื่อนบางคนเนี่ยสามารถเป็น connection ให้กับเราได้
ในอนาคตใช่ไหม
ในอนาคตตอนนี้ก็ได้อนาคตก็ได้ทุกคน
อ๋อโอเคคำตอบนั่นก็คือจริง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 แล้วพี่ตังอะ
ตังนี่ไงตังก็ตอบจริงเหมือนกัน
เฮ้ยจริงเนาะ
เนี่ยสีเขียวขนาดนี้
โบว่า เรื่องเนี้ยสำคัญสำหรับเราเนาะสำหรับเราที่เป็นเด็กนิเทศ
อืมมากๆเลย
ยิ่งแบบ
connection อ่ะ
อืมเพราะว่าเวลาเราทำงานกันเนี่ยเราทำงานกันเป็นแบบเครือข่ายทุกคน
อืม
เดี๋ยวเราลองยกตัวอย่างให้คร่าวๆให้เห็นภาพนะอย่างเช่นเราไปทำงานออกกองใช่ไหมเราไปเป็นนักแสดง
อืม
ทีนี้เราไปรู้จักกับทีมงานทีมกล้องทีมไฟผู้กำกับเขาก็แนะนำเราต่อๆไปได้ไม่แน่นะคะในอนาคตเราอาจจะไปเปิดธุรกิจร้านลูกชิ้นด้วยกันมันเป็นไปได้หมดได้เลย
อุ้ย อุ้ยเรียนเรียนนิเทศทำไมไปเปิดร้านลูกชิ้นน่ะ
connection ไง
ฮะ
หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะเราเป็นนักแสดง
อืม
วันหนึ่งเราดังไปออกรายการโหนกระแส
อืม
รู้จักเพื่อนที่เป็นทนายอ่ะมาช่วยกันเลยมาช่วยเคลียร์กัน
โอ้ ย
มันเป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้น connection นะสำคัญค่ะพี่ตัง
อืมเออเออก็จริงอย่างตังเนี่ยตังตอบจริงนะคะเพราะว่าตังก็มองว่าเรื่อง connection สำคัญคือเราเนี่ยไม่มีทางรู้เลยเนาะว่าเบื้องหลังของคนคนหนึงเนี่ยเขาเก่งอะไรมาบ้างหรือเขาผ่านอะไรกันมาบ้างอืมความเก่งของเขาหรือประสบการณ์ของเขาเนี่ยมันอาจจะสามารถช่วยเราในอนาคตได้ต่อยอดเราในอนาคตได้เหมือนเมื่อกี้ที่โบบอกว่าเป็นทนายแล้วว่าเอ้ยอนาคตอาจจะแวะมาช่วยเราอย่างเงี้ย
อืม ถูก
อืมมันเป็นเรื่องของ connection ล้วนๆเลยค่ะทุกคน
เพราะฉะนั้นอะไรคะไปทำงานเยอะๆค่ะทุกคน
<laughs> หา connection ค่ะ
ไปหา connection เยอะๆ
อืม
สำคัญนะเอาจริง
มากๆสมัยนี้มันต้องมันต้องมี connection ด้วยแหละเนาะ
ๆเออมันเรื่องจริงนะทุกคนที่ผู้ใหญ่หลายคนพูดว่า
อืม
connection สำคัญอะสำคัญจริงๆจ้ะ
อุ๊ยอย่างโบไปทำงานโบก็ได้แบบ connection มาเยอะปะ
ถูกอันอย่างนี้นะเล่าได้ไหมพี่จี้
ถูกไหม อุ๊ยเล่าเลยเนี่ย
<laughs> เราได้ใช่ไหมโอเคก็คืออย่างโบเนี่ยเป็นฟรีแลนซ์นะคะเป็นฟรีแลนซ์เลยนะ
<laughs> ฟรีแลนซ์ไหมคะพี่โบ
<laughs> เป็นฟรีแลนซ์นะคะก็คือเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนางแบบด้วยอย่างเช่นโบเนี่ยพอไปรู้จักกับตากล้องถูกไหมพี่เขาเนี่ยก็ชวนไปถ่ายงานโฆษณาต่อ
อืม อืม
อ่าจากที่ทำงานฟรีๆนะชวนไปทำงานที่มันได้ตังค์มากขึ้นก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นการที่ออกไปรู้จักคนเยอะๆเนี่ยเป็นอะไรที่ตีแล้วก็จึ้งมากๆพี่พี่จับยองไงนะ
อุ๊ย อืม พี่จับยองเลยเหรอวิตังก็เคยไปที่แบบว่าอาจารย์ให้ไปดูงานข้างนอก แล้วตังก็ได้ connection มา เขาก็ชวนไปทำงาน จนทุกวันเนี้ยตังก็เป็นฟรีแลนซ์งานอีเวนต์เพราะว่า connection เหมือนกันทุกคน
อืม
แล้วตังก็แบบบอกต่อด้วยว่าเออเนี่ยมีเพื่อนคนนี้นะเผื่อแบบคิวหนูไม่ว่างก็บอกเพื่อนคนนี้คนนี้ได้
เออ
มันก็เป็นการบอกต่อ connection กันนะทุกคน เออมันสำคัญมากเลยเนาะพอมองอย่างเงี้ยมันคือเรื่องแบบเงินทองเรื่องการทำงานในอนาคตอะค่ะอืม
เออ อืมเอองั้นเราไปที่คำถามถัดไปเลยไหมคะพี่ตัง
โอเคมาคำถามต่อไปนะคะจริงหรือไม่นะคะที่
จริงหรือมั่วพี่ตังชอบพูดผิด
อุ้ย
<laughs> คอนเซปต์รายการเราแท้ๆนะคะทุกคน
ก็มันเป็นกากบาทอะทุกคน <laughs> จริงหรือไม่นะคะที่เพื่อนบางคนเนี่ยอุ๊ย สามารถเป็นเพื่อน จริงหรือมั่วนะคะที่เราเนี่ย ไม่สามารถเป็นแฟนกับเพื่อนในสาขาเดียวกันได้
กรีดกรีดกรีดก่อนนะคะสามสองหนึ่งจริงค่ะ
อุ้ย อ่ะตอบสองอันเลยอ่ะพอเป็นเรื่องความรักแล้วเมื่อกี้แบบมือสั่นอะ
เฮ้ย ทำไมถึงตอบสองอันคะพี่ตัง
พอตอบสองอันอ่ะเพราะความรักอ่ะมันห้ามกันไม่ได้ปะโบ
ถูกมันเลือกเกิดไม่ได้เนาะ
เอ้ยมันจะเกิดที่ไหนมันก็ต้องเกิด
เออแล้วทำยังไงคะพี่ตังทำไมถึงแบบมันจะมีผลกับการทำงานของเราไหม
อืมตังว่าเรื่องความรักเนี่ยอะแอบจะมีผลแต่ว่าตังรู้สึกว่ามันต้องจัดการตัวเองเราต้องแยกก่อนว่าเรื่องความรักเรื่องเรียนเรื่องงานเราสามารถที่จะแบบมีความรักนะคะกับเพื่อนในคณะอย่างเงี้ยหรือในสาขาอย่างเงี้ยได้หมดเลยแต่ว่าเราต้องแบบแยกแยะให้เป็นแค่นั้นเอง
อืมก็เป็นอย่างนั้นนั่นเองแต่ว่าถ้าสำหรับโบใช่ไหมโบรู้สึกว่ามันมีผลค่ะพี่ตังเพราะว่าอะไรคือส่วนใหญ่อะคือมันมันมักจะเลิกกันไปที่ไม่ดีเนาะ
เฮ้ย อืม
แล้วพอเวลาเราไปทำงานเนี่ยมันก็รู้สึกอึดอัดคือไม่ใช่แค่ตัวเราตัวเพื่อนเราก็คงจะรู้สึกอึดอัดทำตัวไม่ถูกแต่อย่างว่าแหละถ้าเราจัดการกับตัวเองได้หรือว่าดีลกับคนที่เราเป็นแฟนเก่าเราได้เนี่ยมันก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะมีปัญหากับทางนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นก็ถ้าเลือกได้ก็อย่าเป็นแฟนกับคนในสาขาเลยค่ะไม่งั้นมันจะมีผล แต่ถ้าเลือกไม่ได้นะคะก็คบกันไปให้ดีๆคบกันนานๆอย่าเลิกกันนะคะ
<laughs> อ่ะมางั้นเราไปคำถามสุดท้ายกันเลยค่ะคำสามคำถามสุดท้ายนะคะก็คือจริงหรือไม่นะคะที่เพื่อนของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเจอกันทุกวันแต่ก็ยังสนิทกันคุยกันเหมือนเดิมได้ตลอดเลยค่ะ
คำตอบนี้นะคะโบให้จริงจริงจริง
จริงเหมือนกันค่ะ
เอ้ยที่โบให้จริงเพราะว่าอะไร
โอ้ให้จริง
มาจากเพื่อนต่างคณะของโบเลยก็คือ
อ๋อ
เราอะต่างคนต่างยุ่งนะไม่ไม่ได้คุยกันตลอดแต่ว่าทุกครั้งที่เรามีปัญหาอะไรเรามาปรึกษากันเนี่ยเราก็ยังรู้สึกสนิทใจรู้สึกสบายใจที่ได้คุยกับคนคนนั้นค่ะ
อื ม
แล้วพี่ตังล่ะ
ของตังก็เหมือนกัน มันเหมือนกับเออคำถามข้อที่แบบตังเคยพูดไปก่อนหน้าเรื่องของแบบว่าตังอ่ะไม่ได้มีเพื่อนเยอะแล้วก็เป็นคนเรียนกับทำงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เจอกันเลย
อืม อืม
ทำให้ ก็พอมันไม่ได้เจอกันมันก็ต้องไม่ได้คุยกันใช่ไหมคะอืมมันก็เลยแบบว่า แต่ก็ไม่ได้รู้สึกห่างเหินนะพอมันเป็นเพื่อนที่สนิทใจด้วยอะถึงจะไม่ได้เจอยังไงก็สนิทใจอยู่ดีพี่โบ
ใช่ คืออย่างนี้ค่ะทุกคน คือเวลาที่เราโตขึ้นน่ะ คำว่าเพื่อนของเราอ่ะมันจะต่างกัน อืม คือมุมมองเรื่องเพื่อนโบตั้งแต่ขึ้นมหาลัยมาคือรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปมากจากแต่ก่อนจากแต่ก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนเนี่ยมันต้องไปไหนมาไหนด้วยกันต้องไปกินข้าวด้วยกันนะล่วงรู้ทุกอย่างของเรื่องนะแต่พอโตมาคือเรารู้สึกว่ามันไม่ต้องรู้ทุกอย่างของเพื่อนเลย
อือหือ
คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปไหนมาไหนกับเพื่อนตลอดเวลาด้วยซ้ำแต่ว่าขอให้แค่ทุกครั้งที่เรากลับมาเจอกันนะเรายังรู้สึกสบายใจและอยากจะคุยกับเขาในทุกๆเรื่องมันเป็น
อืม
comfort zone จริงๆค่ะพี่ตัง
อืมตังก็ว่าอย่างนั้นนะแต่แบบตังก็รู้สึกดีนะที่ในตอนเนี้ยเราสามารถที่จะมีเพื่อนที่ทั้งเข้าใจให้เวลาแล้วก็เป็น comfort zone ให้เราได้ด้วยอะมันแค่รู้สึกว่าพอเรากลับมาจากทำงานเหนื่อยๆหรือทั้งอาทิตย์หนึ่งอะทุกคนเราไม่ได้เจอเขาเลยแต่พอแบบเรากลับมาแล้วเรารู้ว่ามันมีคนที่อยู่กับเราด้วยอะมันก็สบายใจอะมันก็ดีจังเลยอย่างเงี้ย
อืม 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 เออก็จริงเนาะพี่ตัง
อืม
ในวันนี้โบรู้สึกว่าดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาตอบคำถามเหล่านี้บางครั้งเนี่ยเราก็เพิ่งได้มาตกตะกอนในเวลานี้เหมือนกันเนาะพี่ตัง
จริงบางอย่างก็เพิ่งมานั่งเอ้ยตัวเองคิดแบบนี้ตอนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะก็เพิ่งมารู้เหมือนกันเนี่ย
อืม ใช่ค่ะอ่ะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าคำตอบของพวกเราสองคนในวันนี้เนี่ยคือมันไม่จริงเสมอไปมันขึ้นอยู่แต่กับประสบการณ์ของทุกๆคนเลยนะคะ
ใช่ อืม
สำหรับวันนี้นะโบดีใจมากๆที่ได้มาในวันนี้ค่ะ
ตังก็ดีใจเหมือนกันที่ได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์ให้กับน้องๆหนูๆหรือทุกคนฟังนะคะหวังว่า ประสบการณ์ของพวกเราในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ
ค่ะสำหรับ อี พี หน้าเนี่ยทุกคนตั้งตารอได้เลยนะคะเพราะว่า
อืมน่าสนุกอ่ะ
เรามีพิธีกรสาวสวยสองคนเนี่ยมารอต่อจากพวกเราอยู่สำหรับวันนี้รายการ
มหาลัยไงเล่า
มหาลัยไงเล่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย ไว้เจอกันไหมนะทุกคน
เจอกันไหมเจอกันไหม สนุกเนาะพี่ตัง